บรรยากาศวันนี้ตลอดทั้งวันวันพฤหัสวันนี้ฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้านะคะอาจจะทำให้รถติดอยู่บ้างแต่ที่ติดหนักกว่าเลยก็คือเครื่องบินที่สนามบินคุณมนชัย
คือบอกคุณธัญมัยคุณผู้ชมก่อนเมื่อเช้านี้นอกจากฝนตกสภาพอากาศไม่ดีส่วนที่2คือสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองเขาเริ่มปรับปรุงระบบการบินใหม่เพราะว่าของเดิมแออัดแล้วก็รองรับไม่พอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนระบบใหม่แล้วเจอฝนตกดีเลย์เพียบเลยครับ
เพียบนะคะดีเลย์ไม่น้อยนะคะประมาณ1ชั่วโมงอันนี้โดยเฉลี่ยแต่ละสายการบิน
ครับ
1ท่านที่ไปสนามบินนะคะแล้วก็ดีเลย์ด้วยต้องติดอยู่บนเครื่องบินประมาณ1ชั่วโมงก็คือหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนี่แหละค่ะก็เลยต้องเป็นข่าวออกมานะคะว่าดีเลย์ขนาดนี้ท่านคิดเห็นอย่างไรแต่ว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะทั้งสุวรรณภูมิทั้งดอนเมืองในวันนี้อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเขามีการจัดระเบียบใหม่เป็นระเบียบของเส้นทางบินค่ะบริเวณรันเวย์นะคะทั้งขาเข้าขาออกเพื่อรองรับความแออัดจากธุรกิจการบินที่ขยายตัวนะคะประกอบกับสภาพอากาศช่วงเช้าด้วยทำให้เที่ยวบินดีเลย์ด้านวิทยุการบินแห่งประเทศไทยรายงานผลกระทบว่าการจัดระยะเวลาของเครื่องบินเข้าออกใช้เวลามากขึ้นค่ะปกติ2นาทีต่อลำเพิ่มขึ้นเป็น4นาทีต่อลำเพิ่มขึ้น 1เท่า
ครับ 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 เราไปรวบรวมสถิติมานะครับคุณผู้ชมลองเรียบเรียงดูพร้อมๆกันเที่ยวบินดีเลย์เฉลี่ยนะครับก็เที่ยวบินละ1ชั่วโมงอย่างที่สุวรรณภูมิดีเลย์ไป48เที่ยวบินที่ดอนเมืองดีเลย์ไป34เที่ยวบินนะครับและถ้าไปดูเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้จริงๆสุวรรณภูมิต้องรองรับให้ได้ชั่วโมงละ68เที่ยวบินดอนเมือง40เที่ยวบินและจุดที่เป็นจุดให้เครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงต้องทำได้พร้อมกันทั้ง2ทางวิ่ง
ค่ะ
แล้วก็รองรับด้วยเพราะว่าจะเปิดเส้นวิ่งที่3กับเส้นวิ่งที่4ด้วยนี่คือช่วงเช้านะครับนอกจากศักยภาพของสุวรรณภูมิศักยภาพของดอนเมืองที่จะไปเพิ่มแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะหนักซะหน่อยเพราะว่าจะเข้าไปจัดระบบซะใหม่
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เองนะคะช่วงเช้าหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะมีกำหนดการเดินทางไปหาดใหญ่เหมือนกันค่ะท่านก็ไปนั่งรอในเครื่องบินเนี่ยนะคะบอกว่านั่งรอ1ชั่วโมงด้วยผู้โดยสารรอบข้างทีท่าก็กระวนกระวายเลยแหละค่ะเพราะว่าเครื่องทำความเย็นไม่ได้เปิดนะคะคือท่านหม่อมหลวงปนัดดาจะเดินทางไปหาดใหญ่ไปบรรยายพิเศษการปลูกฝังค่านิยม12ประการสู่การพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนค่ะไปถึงหาดใหญ่เช้าประมาณ1ชั่วโมงก็ต้องไปขอโทษผู้เข้าร่วมประชุมกว่า500คนด้วยนะคะท่านบอกว่าไม่ทราบมาก่อนว่าสนามบินจะมีการจัดระเบียบในวันนี้เพราะฉะนั้นใครที่เดินทางเข้าออกกรุงเทพวันนี้ก็คงต้องมีประสบกับปัญหาเช่นเดียวกับท่านเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ